สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของ Katttarot นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมี topic สนุกๆนะคะ ก็คือ ตัวตนอย่างตัวตนของเราเนี่ยเป็นอย่างไรในสายตาของเขาคนนั้นนะคะ โอเคค่ะ และแน่นอนว่าแคทก็มีสามกองให้เลือกเหมือนเดิมนะคะ ก็จะมี pre-pick นะคะ แต่เรายังไม่เห็นว่าเป็นอะไร อันนี้ก็จะเป็นกองที่หนึ่ง สอง และสามนะคะ เป็น Spirit Animal Tarot เนาะ โอเคค่ะแคทจะทิ้งช่วงให้ทุกคนได้เลือกเหมือนเดิมนะคะ ก็ทำสมาธินะคะ แล้วก็เลือกกองที่ถูกต้องตรงใจนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแคทจะทิ้งช่วงนะ เลือกได้ยังเอ่ย ถ้าเลือกได้แล้วนะคะ แคทจะไปเริ่มกองที่หนึ่งนะคะ กับ topic ตัวตนของเราเป็นอย่างไรในสายตาของเขานะคะ โอเค เอาขยับมาเลย ขยับมาเลยลูก เปลี่ยนเหรอ เปลี่ยนนิดหน่อย โอเค โอเคค่ะ ที่หนึ่งนะคะ ตัวตนของเราเป็นอย่างไรในสายตาเขานะคะ อ่ะโอเค เราเห็นเป็นเหมือน อืม คนกองนี้อาจจะผ่านอะไรมาเยอะมากๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเขา เขาคิดว่าคุณเหมือน เหมือนว่าคุณแบบโดนชีวิตปอกลอก <chuckles> เขาคิดว่าคุณแบบว่าหมดแรงในการใช้ชีวิตมากๆเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าผ่านอะไรมาเยอะมากๆเกินไปนะคะ ทำให้แบบว่า คุณรู้สึกว่าชีวิตแบบไม่ค่อยน่ารักสำหรับคุณสักเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็คุณ <chuckles> เหมือนผ่านชีวิตแบบผ่านโลกมาจนแบบเหนื่อยจนโทรมแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ เขาก็รู้สึกแบบสงสาร แล้วก็รู้สึกว่า เออ ทำไมโลกมันช่างโหดร้ายกับคุณอย่างนี้นะคะ ตัวตนของคุณเป็นคนที่อดทนมากๆที่ผ่านทุกอย่างมาได้ด้วยตัวเองคนเดียวนะคะ เขารู้ว่ามันไม่ง่าย แล้วก็เขาจะเป็นคนที่มองเห็นคุณอยู่ห่างๆอยู่ข้างๆก็ได้นะคะ แล้วก็รู้ว่าคุณผ่านอะไรมาบ้างนะคะ แล้วก็รู้ว่าสถานการณ์ของคุณเป็นยังไง สภาวะจิตใจอารมณ์ของคุณเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ เหมือนคุณเป็นหนึ่งในคนที่เหลือรอดอะเออถ้าเป็นแบบว่าในหนัง Survival นะคะ คุณ <chuckles> คุณก็รอดมาได้อะไรเงี้ย ผ่านฝ่าฝูงซอมบี้ทั้งหลายทั้งแหล่มาได้นะคะ เออ แล้วก็กลับมายืนประจันหน้าสามารถรอทำสงครามได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เออ เหมือนคุณคนกองนี้จะแบบ อุ๊ย โอ้ มี มีขนนกตามมาด้วยนะคะ เออ ใช่ เหมือนคุณแบบว่าเป็นนกปีกหักอะ เออ เหมือนคุณแบบว่าเหนื่อยกับการใช้ชีวิตมามากๆแล้วนะคะ เขาอยากจะช่วยให้คุณแบบว่าได้มีชีวิตที่ดีกับเขาบ้างอะไรอย่างงี้นะ อืม เขาสงสารคุณอะ เขาเห็นใจแล้วก็เขารู้สึกว่าถ้าไม่ใช่คุณนี่ใครจะมาทนอะไรแบบนี้ได้อีกอันเนี้ย เออ เรารู้สึก เรารู้สึกว่าเขาอะ รู้ว่าคุณอยากเป็นอิสระนะคะ ไม่ว่าจะอิสระจากเขา อิสระจากชีวิต อิสระจาก อ่า ปัญหาต่างๆที่ถาโถมเข้ามานะคะ แต่คุณยังทำไม่ได้ แล้วมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรเยอะแยะมากมายที่คุณจะต้องทำมันให้ลุล่วงก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่คุณก็ยังยืนหยัดอดทนอยู่ได้จนถึงตอนนี้นะคะ เขารู้สึกทึ่งมากๆเลยนะ อืม เขาอาจจะเป็นคนที่อายุเยอะแล้วก็ได้นะคะ เออ คนนั้นของคุณ อายุเยอะกว่าคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณแบบ <chuckles> ผ่านโลกมาพอๆกับเขาเลย พอๆกับเขาที่เป็นคนที่อายุเยอะกว่ามากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขารู้สึกว่าประสบการณ์ ความชำนาญ การแก้ปัญหา ความเจนจัดอะไรเงี้ย แบบไม่ด้อยกว่าเขาเลยนะคะ เออ เหมือนแบบการที่คุณผ่านทุกปัญหามาได้นะคะ มันทำให้คุณแบบว่ามีขีดความสามารถแบบว่าเพิ่มขึ้นมหาศาลมาก เหมือนความจุของคุณที่สามารถรับสถานการณ์ต่างๆได้ มัน มันมากกว่าคนทั่วไปเป็นแบบ สองเท่า สามเท่าอะไรอย่างงี้นะคะ เออ แล้วเขาก็รู้สึกว่า เออ คนแบบนี้หายากนะ เออ เพราะแบบเหมือนเขา พอเขาผ่านโลกมาสักระยะหนึ่ง เขาก็จะ อุ๊ย <chuckles> กำลังสับๆอยู่แผลลงมาเลยนะคะ Ten of Wands ใช่ เหมือนเขา คุณรับภาระหนักมาก ในชีวิตนี้คุณมีแต่เรื่องอะไรไม่รู้นะคะ แบบเยอะแยะยุบยับไปหมดนะคะ เออ บางทีเขาก็รู้สึกว่า เออ จริงๆนั่นแหละ ถ้าไม่ใช่คุณ ใครมันจะผ่านมาได้ถึงขนาดนี้นะคะ เออ เขารู้สึกว่าแบบอยากให้คุณแบบหมดภาระหน้าที่ได้แล้ว แล้วก็อยู่เฉยๆ อยู่สบายๆได้แล้ว ไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องหนักอะไรอีกแล้วนะคะ เออ สงสารอะ อืม สำหรับคนกองนี้นะคะ ถ้าเป็นคนที่ ถ้าคุณคิดถึงคนที่เขาเพิ่งจากไปหรืออะไรอย่างงี้นะคะ เขาก็คอยดูแลคุณอยู่ห่างๆนะคะ เหมือนเป็นสายลมที่อยู่ระหว่างขนนกอันนี้นะคะ ที่ช่วยพัดพาขนนกไปในที่ต่างๆอะไรอย่างงี้นะคะ เหมือนเขาแบบกำลังนำทาง พาคุณไปอยู่ห่างๆเนาะ คอยนำทางคุณอยู่นะคะ โอเค อืม ต่อเราเห็น Emperor นะคะ อ่ะ เรารู้สึกว่าเขารู้แน่แน่ว่าอนาคตของคุณน่ะไม่ใช่คนที่จะอยู่เฉยๆ เป็น เป็นแค่คนที่ไม่ได้ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณจะมีแบบบทบาทหน้าที่ใหญ่โตมาก เพราะว่าเหมือนคุณแสดงออกเหมือนคุณฉายแววตั้งแต่ตอนที่ ตั้งแต่แบบก่อนหน้านี้แล้วอะไรเงี้ยนะคะ ตั้งแต่ตอนอายุน้อยๆอะไรเงี้ย เขารู้สึกได้ว่าคุณมีความสามารถในการเป็นผู้นำ การฝ่าฟันปัญหาอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็มีความสามารถในการเป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นนายตัวเอง เป็นอะไรต่างๆนานานะคะ เขา มอง มองขาดไปถึงความสามารถของคุณว่าคุณแบบว่าเป็นใหญ่เป็นโตได้มากกว่านี้แน่นอนนะคะเออตัวตนของคุณเป็นคนที่ ไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคนะคะ เป็นคนทำงานหนัก เป็นคนขยัน เป็นคนที่รอบรู้ เป็นคนที่ไม่ไม่กลัวปัญหา ถึงไม่ได้อยากจะเจอปัญหานะคะ แต่ว่า คุณไม่เคยหนีอะเออแล้วมันก็ทำให้คุณแบบว่า รู้สึกเหมือนแบบว่าเริงรื่นได้ถึงแม้ว่าจะอยู่บนปัญหานะคะ เหมือนแบบว่า ถึงมีปัญหาประมาณเข้ามาสิบอย่างอะไรเงี้ยนะคะ คุณก็แบบว่าใช้ชีวิตลั้นลาแล้วก็แก้ปัญหาไปด้วยได้นะคะคุณไม่คุณไม่มานั่งแบบว่าทุกข์เครียดอะไรอีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะคุณแบบเจอมาเยอะเกินกว่าที่จะ ที่จะมานั่งนับแล้วอะที่จะมานั่งแบบจมกับปัญหานะคะ ตอนนี้ก็แบบใช้ชีวิตลื่นไหลไปกับปัญหาแบบอ่าชิลๆถึงจะมีปัญหาฉันก็จะนั่งแก้ปัญหาอยู่บนปัญหานั่นแหละ <laughs> ไม่ขอ อะไรแล้วนะคะ ก็ระหว่างที่นั่งแก้ปัญหาอยู่ก็เปิดเพลงฟังไปนะคะ ก็เล่นกับหมาแมวไปนะคะ ก็แบบไปเที่ยวสักหน่อยนึงแล้วก็แก้แก้ปัญหาไปด้วยนะคะห้าดาบนะคะ ใช่คุณแบบไม่ได้สนใจว่าคุณใครจะมองคุณว่าเป็นคนแย่เป็นคนแพ้เป็นคนอะไรในชีวิตเนี่ย อ่ายังไงนะคะเออเหมือนคุณแบบก้าวข้ามผ่านสายตาของสังคมมาได้แล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้แคร์อีกต่อไปว่าใครจะคิดยังไงกับคุณนะคะเป็นแบบว่าอยู่คนละด้านคนละฝั่งกับสังคมโดยสิ้นเชิงนะคะ แล้วก็เหมือนแบบเอาชนะแบบ <laughs> โลกธรรมแปดหรืออะไรมาได้แล้วอ่ะเหมือนเขามองคุณเป็นเป็นคนที่เจนจบเป็นคนที่ รู้จักโลกดีมากจนทะลุปรุโปร่งจนเหมือนคุณอายุแบบเยอะมากๆแล้วบางทีอะเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณแก่กว่าเขามากๆแล้วก็ได้แล้วก็ยอมรับความเป็นไปของโลกนี้ได้นะคะ <laughs> คนกองนี้คนนี้ผ่านอะไรมาบ้างเนี่ยโอ้โอนะคะเออ คุณมีความความสามารถเยอะอะไรเงี้ยเออเขาไม่ได้ห่วงไอ้ตรงนั้นแล้วนะคะเออ เขาเป็นห่วงตอนเนี้ยเขาเป็นห่วงแค่สภาพจิตใจของคุณแล้วก็จริงๆก็ร่างกายด้วยแหละอืมเพราะว่าการที่โหมงานหนักมาเป็นเวลานานอะไรเงี้ยเหมือนกับร่างกายมันก็ต้องล้าจิตใจมันก็ต้องเหนื่อยอะไรเงี้ยเขาก็อยากให้คุณมีเวลาที่พักผ่อนจิตใจบ้างถึงคุณจะเป็นคนที่บางครั้งก็ไม่ได้แคร์กับปัญหาแต่เขาก็รู้ดีว่าเหมือนปัญหามันก็ทำให้คนเราไม่สบายใจแน่นอนอะไรอย่างงี้นะคะเขาก็จะแบบ อืมรู้แหละว่าคุณแบบว่าแบกรับภาระอะไรไว้อยู่นะคะแต่ว่าเขา เขาก็อยากให้คุณแบบได้มีช่วงเวลาผ่อนคลายบ้างได้พักบ้างอะไรอย่างงี้เนาะโอเค Romance Angel นะคะ ไม่งั้นเราอยากอาเจียน หนึ่ง เราอะรู้สึกว่าเขาอยากบอกคุณมากๆเขาอยากจะ แสดงความเป็นห่วงเป็นใย บอกทุกความรู้สึกของเขาให้คุณได้รู้นะคะบางคนอาจจะแบบไม่ได้พูดคุยกันมากมายนะคะเขาเป็นคนที่รับรู้เรื่องของคุณทีหลังนะคะไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรมาก็ตามเขาไม่ได้อยู่ในอยู่ตรงนั้นช่วยคุณมาตลอดอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็เขาก็แบบ เสียดายเวลาที่จะได้กลับไปช่วยคุณมากๆเลยอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็เขาอยากบอกว่าเขารักคุณนะเขาอยากบอกว่าเขาแคร์เขาใส่ใจแล้วก็เขาอยากดูแลคุณให้มากกว่านี้อะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็ เหมือนมันพูดออกมาไม่ได้อะ เหมือนมันพูดออกมาลำบาก เขาอาจจะเป็นคนแสดงอารมณ์ไม่เก่งหรือเปล่า หรือว่ามันอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถ ที่ไม่สามารถแบบ เอ่อ บอกเล่าความรู้สึกแก่กันและกันได้แล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ แล้วเรารู้สึกเหมือนอยากอาเจียน เหมือนอยากจะพูดออกมา แต่มันติดขัด มัน มันไม่ได้อะ อยากจะพูดแต่มัน มันไม่ได้อะ มันไม่ออกมา อะไรอย่างงี้นะคะ อืม อะ ประมาณนี้ โอเค ดมยาดมแล้ว โล่งขึ้น ต่อมานะคะ อืม อาจจะเป็นคนที่ทะเลาะเลิกจบจากกันไปหรือเปล่านะคะ หรือว่าเป็นคนคุยที่ไกลห่างกันไป หรือเป็นคนที่ยังไม่ได้ลงตัวกันนะคะ เออ หรือเปล่าเนาะ โอ้ อุ๊ปส์ น้องกระเด็นออกมานะคะ เออ เขาทะนุถนอมคุณมากๆเลยนะคนเนี้ย เขาเป็นห่วง เขาอยากดูแล เขาอยากให้ความสำคัญกับคุณทุกอย่างนะคะ เขารู้สึกว่าแบบพอชีวิตของคุณอะไม่ได้มีใครแบบมาคอยดูแลอะไรมาก ทำให้คุณต้องรับภาระทุกอย่างเองนะคะ เออ เขาก็อยากเป็นคนที่คอยดูแลอยู่ข้างๆ คอยช่วยเหลือคุณนะคะ แล้วก็ทำให้คุณแบบรอดพ้นจากทุกปัญหาด้วยตัวของเขาเองนะ เออ ไม่ใช่แค่แบบดูคุณอย่างห่างๆเหมือน เหมือนที่ผ่านมาอีกต่อไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ อืม เขาอยากจะบอกว่าเขารักคุณนะ อืม ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ คนดวงที่หนึ่งเนาะ ชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe คอมเมนต์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวแคปไปต่อกองสองขอบคุณค่ะ ตัวตนเป็นอย่างไร แต่ว่า เขาเรียกว่าอะไร ไพ่ออกมาลึกซึ้งกว่านั้นแฮะ เป็นความรู้สึกของเขาที่บอกคุณไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะ ในกล่องนะ โอ๊ย เราใส่ผิดนะ กองสอง รู้สึกถึงความลื่นไหล ความประนีประนอม ความสามัคคีกลมเกลียว ความ ความเป็นธาตุน้ำ น่ารัก <laughs> น้องกวาง นะคะ Bring a gentle touch จริงด้วย ความลื่นไหล ความนุ่มนวลนะคะ ความเป็นธาตุน้ำ เออ ตัวตนในสายตาของเขาเป็นอย่างไรนะคะ ตัวตนของคุณเนาะ คุณเป็นคนน่ารัก เป็นคนน่าทะนุถนอม เป็นคนแบบบ้องแบ๊ว เป็นคนมุ้งมิ้ง เป็นคนหวานฉ่ำ เป็นคนที่นุบนิบอะ เขาแบบรู้สึกว่าคุณน่ารัก น่ารักจังเลย น่าทะนุถนอม คนนี้เป็นใครกันนะ ทำไมแบบน่ารักได้ถึงขนาดนี้นะ ทำไมแบบดูเป็นเด็กน้อยอะ ดูเป็นแบบว่า เด็กที่ต้องโอ๋ๆอะไรเงี้ย เออ เป็น เป็นเด็กดีนะคะ ไม่ใช่แบบเด็กไม่น่ารักอะไรอย่างงี้นะ เออ เด็กก็จะมีหลายแบบ <laughs> ดูคุณแบบว่าอาจจะแสดงความน่ารักผ่านสื่อนะคะ แบบว่าอาจจะเป็นคนที่ชอบโพสต์รูปหมาแมว โพสต์รูปอะไรน่ารักๆ โพสต์แบบว่าข้อความดีๆให้กำลังใจคนอื่น แบบดูเป็นคนปากหวาน ดูเป็นคนชอบชมคนอื่นอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วเขารู้สึกเหมือน เหมือนคุณเป็นแสงสว่างกลางใจ เป็น เป็น เป็นไอ้เต้าน่ารักๆในชีวิตของเขาอะไรอย่างงี้นะคะ <chuckles> เขาชอบคุณมาก เขาชอบตาของคุณ เขาชอบแบบ เขาชอบความคิดนิสัยการกระทำของคุณมากนะคะ เขาอยากเอ็นดู อยากโอ๋ อยากเอามาลูบ เออ ลูบหัว ลูบหัว อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ อุ๊ย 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 อื้อฮือ อืม King of Cups จริงด้วยธาตุน้ำมาอีกแล้ว เออ เขาแบบเต็มไปด้วยความอารมณ์ อารมณ์ความรู้สึกถึงคุณในด้านที่ดีมากๆนะคะ บวก เหมือนคุณอยู่ในสถานการณ์ไหนนะคะ ก็นำความสามัคคีมาให้เพื่อนพ้อง เพื่อนร่วมงานนะคะ ครอบครัวอะไรเงี้ย เออ ทุกที่แบบเป็น เป็นสนามเด็กเล่นที่ ที่เหมือนชวนเด็กอนุบาลมาเที่ยวเล่นกัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขารู้สึกว่ามันไม่มีพิษไม่มีภัย ตัวคุณเป็นคนที่ไร้พิษสงไร้เจตนาร้ายกับทุกคนเลยอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ทุกคนก็เอ็นดูคุณอะ เออ เขามองอย่างงี้จริงๆนะ แบบใครที่ได้อยู่ใกล้ๆคุณอะ เขาต้องเป็นเอ็นดูคุณทุกคนเลยอะไรเงี้ย อืม แล้วเขารู้สึกว่า เออ ๆ สมควร สมควรแก่การเอ็นดูเป็นอย่างยิ่งอะไรอย่างงี้นะคะ เออ เพราะว่าคนในหัวใจของเขาเป็นคนที่นุ่มนิ่มที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย <chuckles> อา คนนี้ รู้สึกว่าเขาอาจจะแบบมีความแอบเก็บซ่อนความแบบเอ็นดูคุณไว้นะคะ บางทีอาจจะแบบแสดงออกอะไรมากไม่ได้ หรือว่าแบบว่าทำ แอบทำเป็นขึงขัง แต่จริงๆแล้วในใจแบบ อุ๊ย งุ้ย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ <chuckles> แล้วก็ แต่ว่าเวลาคุยกับคุณแบบดึงหน้า อะไรเงี้ย <chuckles> ดึงหน้าเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเราแอบเอ็นดู อะไรอย่างเงี้ย เออ แสดงออกมากไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ มา ตัวตนของเราเป็นอย่างไรในสายตาของเขานะคะ อุ๊ย อุ๊ย เออ เรารู้สึกว่าคุณน่ะตั้งใจจะไม่แสดงออกด้านนุบนิบอะ แต่มัน มัน มันเก็บไว้ไม่อยู่นะคะ คุณแบบจริงๆก็ตั้งใจจะเป็น professional อะไรอย่างงี้แหละ แต่ว่าความน่ารักมันทะลุออกมา แล้ว แล้วทุกคนเห็นอะไรอย่างงี้นะคะ คุณก็แบบ ฉันไม่ได้เป็นคนน่ารักบ้องแบ๊วอะไรนะ ฉันเป็นแบบว่า ฉันเป็นคนที่เข้ม เคร่งขรึม เป็นคนเข้ม เป็นคนมีอำนาจนะ ทุกคนรู้หรือเปล่า ทุก อ่า แล้วก็เขาก็จะคิดว่า อ๋อ ๆ ๆ เออ ๆ ๆ โอเค โอเค <chuckles> แต่ในใจแบบ อุ๊ย น่ารัก <chuckles> ประมาณนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็เขาอะรู้ว่าหน้าที่การงานหรือว่า <chuckles> พอคุณในโหมดจริงจังนะคะ คุณก็จะเป็นคนที่แบบจริงจังมากอะไรเงี้ย แล้วก็ทำทุกอย่างได้ดี โชะ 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 แต่ว่าจริงๆแล้วพอเสร็จงานแล้วก็มามุ้งมิ้งต่อ <chuckles> แบบทำอะไรยุบยิบยุบยิบของคุณอะไรอย่างงี้นะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ เดี๋ยวก็หันไปทำอะไรน่ารักน่ารักอีกแล้ว แบบว่าขยัน ขยันทำตัวน่ารักเก่งอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ เขาไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกัน แต่ว่าเขาเอ็นดูคุณมาก เออ คิดได้แค่นี้อะ เออ เหมือนเขาแบบ เห็นแล้วเป็น เป็นต้องแบบว่าแอบยิ้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ ทุกครั้งที่เขาเห็นรูปคุณ เห็นคุณโพสต์อะไรแบบฮาๆ หรือว่าโพสต์อะไรแล้วแบบ อดเอ็นดูในความมุ้งมิ้งของคุณไม่ได้อะไรอย่างงี้นะคะ เออ <chuckles> เขาเห็นความที่ เออ โอเค เอา เดี๋ยว <chuckles> มีสอง มีสองแง่ มี มีสอง แง่มุมนะคะ ก็คือคุณเป็นคนเหมือนเป็นสองบุคลิกก็ได้นะคะ เป็นคนที่แบบ เออ ถ้าตั้งใจทำอะไรแล้วนะคะ คุณจะสลัดภาพแบบไม่ให้คนอื่นเห็นแบบความมุ้งมิ้งเลยนะคะ จะกลายเป็นอีกคนหนึ่งที่แบบจริงจังแบบถึงขั้นแบบเด็ดขาด เออ เป็น Emperor นะคะ สลับกับเป็น King of Cup พอเสร็จงานก็จะแบบ ไปกินไอติมกันไหมทุกคน อะไรเงี้ย เออ แล้วก็แบบ เดี๋ยวพาไปเลี้ยงตรงนู้นตรงนี้นะ ไปกินกันไหม อะไรเงี้ย เออ พาครอบครัวไปเที่ยวไปเลี้ยงไปต่างจังหวัดไปลันลาอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ซื้อซื้อขนมมาฝากคนนู้นคนนี้ วันนี้ก็ทักทายคนนู้น วันนี้ก็ทักทายคนนี้ อะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็หยิบจับอะไรเขาเป็นเอ็นดูไปหมดเลยอะ เหมือนแบบทุกกิจกรรมที่คุณทำนะคะ ที่ให้เขาเห็นนะ เขาแบบ นุ้ย <chuckles> งุ้ยงุ้ย โอ้ แอบคลั่งรักคุณนะเนี่ยคนเนี้ย อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ อ่า เหมือน เหมือนเรารู้สึกได้เหมือนกับ เอ่อ ความที่คุณเก็บไว้ เก็บด้านนี้ไว้ แต่มันรั่วออกมานะคะ เขาเห็นชัดเจนเลย มองทะลุเข้าไปข้างในเลยนะคะ ว่าคุณแบบจริงๆแล้วคุณงุ้ยอะ เออ ไม่ต้องมาทำจริงจังเลยนะ จริง เรารู้ว่านายมีความสามารถ แต่นายแอบเปิดเผยด้านที่งุ้ยออกมาซะ ฉันรู้ว่ามันมีอยู่ในใจของคุณ <chuckles> ไม่ได้ เออ ใช่ อีกอย่างนึงที่เรากำลังจะบอกคือเขาอยากเป็น คู่ของคุณนะคะ แบบอยู่ด้วยกันอะ สองคนอะไรเงี้ย เออ อยากแกล้ง อยากแบบ <chuckles> หน้าหมั่นเขี้ยว หน้ากัดแก้มมากเลย บางทีเขาก็มีอารมณ์หมั่นเขี้ยวคุณนะคะ แบบ เออ หน้ากัดไหล่เลย อะไรอย่างงี้นะคะ หมั่นไส้ <chuckles> ไม่ได้หมั่นไส้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ รำคาญแบบ โมโห อะไรอย่างงี้นะ อืม แต่หมั่น หมั่นเขี้ยวมากกว่า หมั่นเขี้ยว อืม Wedding นะคะ ใช่ เขาอยากแต่งงานกับคุณ เขาอยากใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันกับคุณ เขาจะรู้สึกว่าคุณน่ะจะมุ้งมิ้งกับเขาทั้งวันทั้งคืนอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบมันจะมีความสุขมาก แล้วเขาก็รู้ว่าคุณไม่มีเจตนาร้ายกับเขาแน่นอน แล้วก็คุณจะทำให้ทุกที่อะ ทั้งบ้านของเขาอะไรเงี้ย เป็นสวรรค์สำหรับเขาได้อะไรเงี้ย เออ เหมือนแค่มีคุณคนเดียวอะไรเงี้ย บ้านก็กลายเป็นสวรรค์แล้วอะไรเงี้ย ทุกที่ก็กลายเป็นสวรรค์หมดเลยอะไรเงี้ยนะคะ เออ เอ็นดูจริงๆ โอเค มา ใบสุดท้ายนะคะ เออ ตัวตนของคุณเป็นอย่างไรในสายตาของเขา เออ แต่เขาแบบว่าเห็น เขาอะเห็นด้านที่ คุณแอบเก็บไว้นะคะ ไม่แสดงออกมา ก็คือแบบด้านที่แบบเสียใจในเรื่องต่างๆ คิดมาก ขี้กังวลนะคะ เพราะแบบตามนิสัยของธาตุน้ำเนาะ เป็นคนที่แบบว่าถึงแม้จะแบบ ใจดี อ่อนไหว ลื่นไหล นุ่มนวล อะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นคนที่เครียดง่าย คิดมาก อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็แบบขี้น้อยใจ อะไรเงี้ย เออ แล้วเขาแบบเห็นด้านนี้ของคุณ แล้วเขาอยากจะแบบว่าเป็นคนที่โอ๋ๆคุณอยู่ใกล้ๆนะคะ ไม่ได้แบบ ไม่ ไม่อยากให้คุณไปแบบ ไป <chuckles> ขอร้องขอความช่วยเหลือ หรือว่าไปให้คนอื่นโอ๋อะไรอย่างงี้นะคะ เขาอยากโอ๋คุณเองอะไรเงี้ย เห็นตอนคุณเศร้าๆอะไรเงี้ย แล้วเขาอยากเป็นคนที่ปลอบใจ พาคุณไปกินของอร่อย พาไปดูหนัง พาไปเที่ยว พาไปกินของว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ เขาอยากจะเป็นคนที่เคียงข้างคุณในทุกสถานการณ์นะคะ จะได้รักษาด้านที่เป็นด้านงุ้ยของคุณเอาไว้นะคะ ไม่ให้แบบมันหายไปไหนเนาะ อืม เพราะคุณดูบอบบางอะ คุณดูบอบบาง คุณดูนุ่มนวล แล้วก็ เขาแบบ เขาอยากรักษาทะนุถนอมไว้ประมาณนี้นะคะ <laughs> คุณกองที่สองงุยมากอะ <laughs> โอเคค่ะ ชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe คอมเมนต์นะคะแล้วไปต่อกองสามขอบคุณค่ะน้องกวาง คือเราเห็นแบบตาน้องกวางตลอดการดูดวงเลย แบบ อุ๊ย เป็น เป็นมังงุย ดู โอเคค่ะ ต่อไป ขอเอาทำสมาธิสักครู่นะ ก็แบบเห็นทานน้ำไหลอะ ทานน้ำไหล อุ๊ปส์ เดี๋ยว ทานน้ำไหลนะคะ เห็นเป็นแฉกๆ แล้วก็เป็นรอย รอยร้าว รอยร้าว แยกเป็นสองฝั่งนะคะ อ่ะ โอเค เรารู้สึกว่าเหมือนคุณเป็นคนที่มีความขัดแย้ง มีความ มีคลื่น มีคลื่นอะไรบางอย่างนะคะ ที่เขาสัมผัสได้เหมือนเป็นคลื่น คลื่นของความขัดแย้งอยู่ข้างในนะคะ เป็นอารมณ์ที่พวยพุ่งนะคะ แล้วก็บาง อ๋อ โอเค เรารู้สึกว่าแบบ อ่า คนกองเนี้ยอาจจะมีหลายอารมณ์นะคะ แล้วก็แบบ เอ่อ บางครั้งก็เป็นคนที่ เอ่อ หงุดหงิดง่ายนะคะ บางครั้งก็เป็นคนที่ใจเย็นนะคะ แบบแล้วแต่สถานการณ์เลยว่า แล้วแต่สถานการณ์ แล้วแต่อารมณ์ของคุณเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ บางทีเขาก็เดาทางคุณไม่ออกนะคะ เหมือนแบบคุณสามารถเปลี่ยน เปลี่ยนไปได้เรื่อยๆนะคะ ตามสภาพแวดล้อมของคุณนะ เออ ถ้าแบบงานนี้ require ให้คุณแบบว่าสุขุม อ่า นุ่มลึกอะไรเงี้ย คุณก็จะทำได้ แต่ว่าถ้าคุณกลับมาบ้านอะไรเงี้ย คุณก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ยนะคะ เออ เหมือนคนเขากำลังเหมือนแก้ปัญหาอยู่ ไม่ใช่แก้ปัญหาเหมือนแบบคิดวิเคราะห์คุณอยู่ว่าคุณเป็นคนยังไงกันแน่อะไรเงี้ยนะคะ เพราะเขาเห็นคุณแบบสวมหมวกไปหลายๆใบต่างๆนานาอะไรเงี้ย ทำให้เขาแบบยังไม่รู้จักตัวคุณจริงมากนักอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะเป็น อ่า เขาคนนั้นนะคะ น่าจะเป็นคนที่แบบไม่ได้สนิทกับคุณมากหรือเปล่านะคะ หรือว่าถึงจะสนิทแล้ว แต่เขาก็ยังไม่ ไม่ค่อยรู้จักตัวจริงของคุณเนี่ย มันเหมือนแบบหล่นลงมาแบบมีความหลากหลายมากๆกันเลยอะไรอย่างงี้นะคะ แบบกระจัดกระจายอะ เหมือนแบบ ข้อมูลที่ ที่เป็นความเป็นคุณในหัวของเขากระจัดกระจายมากนะคะ ไม่รู้ยังไม่สามารถสรุปได้นะคะว่าเป็น enigma <laughs> ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าคุณเป็นคนยังไงกันแน่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคนที่ลึกลับในสายตาของเขานะ อืม ใช่ เหมือนแบบในแง่มุมหนึ่งอะ คุณก็ดู ใช่ เราเห็นเป็นอย่างนี้เลย คล้ายๆสายน้ำพัดมาด้านนี้นะคะ ในแง่หนึ่งอะ คุณดูเป็นคนชอบแข่งขัน ชอบประลอง ชอบเอาชนะ ชอบแบบว่าเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ พุ่งไปสู่เป้าหมายอย่างรวดเร็วนะคะ อืม เป็นคนที่ชอบ ชอบการท้าทายชอบความรวดเร็วนะคะอืออ่ะเรามาดูอีกด้านของคุณ อีกด้านของคุณเป็นคนที่นิ่งมาก นิ่งแบบเขาคิดไม่ออกแล้วว่าคุณคุณคิดอะไรอยู่ นิ่งจนเขาลืมไปแล้วว่าคุณเป็นเป็นคนที่มีด้านนี้จริงหรือเปล่านะคะ เหมือนคุณอาจจะไม่ค่อยได้โพสต์โซเชียลไม่ค่อยได้คุยกับเขาหรือเปล่านะคะ หรือว่าอ่ะถ้าเป็นในที่ทำงานอะไรเงี้ยเหมือนเราสถานการณ์เรารู้สึกว่าเหมือนเป็นที่ทำงานมากกว่าอ้าวสิบสิบไม้เท้าขึ้นมาจริงด้วย เออใช่เอ่อรู้สึกว่าถ้าเป็นในที่ทำงานนะ เขารู้สึกว่าคุณแบบมีด้านที่เอาจริงเอาจังมากๆนะคะ แล้วพอแบบพอจบด้านเนี้ยคุณจะนิ่งนิ่งสนิทเลย แล้วเขาเดาไม่ออกว่าคุณเป็นคนยังไงจริงๆ แล้วเขาแบบเขาพยายามวิเคราะห์เขาพยายามแบบสังเกตคุณนะคะ แล้วก็เพ่งมองไปลึกๆอะไรเงี้ย แต่เขายังไม่รู้อยู่ดีอะดูคิดไม่ออกว่าคุณเป็นคนยังไงอะเออเพราะว่าด้านที่เห็นจริงๆแล้วก็มีแค่ด้านนี้อะไรอย่างงี้นะคะเออเหมือนคุณแบบแล้วแล้วที่คุณแบบว่าแสดงออกแบบด้วยความแกร่งกล้าท้าทายมุ่งมั่นอะไรอย่างงี้นะคะ คุณก็ทำไปด้วยในสถานการณ์ตอนนั้นที่มันจำเป็นที่จะต้องทำแบบนั้นจริงๆนะคะเออเป็นคนเอาการเอางานถ้าทำงานก็คือทำงานฟาดเลยแล้วพอจบงานนิ่งอืมเขาก็เลยแบบพอพอคุณอยู่ใน state เนี้ยเขาเดาไม่ออกแล้วว่าคุณเป็นคนยังไงแล้วพอมันเปรียบเทียบกับอันนี้มันมันขัดแย้งกันเกินไปอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็เขาสรุปไม่ได้ <chuckles> เออคนเราจะวิวิเคราะห์นิสัยจากคนอื่นได้ก็ต้องแบบว่าเหมือนสนิทกันในระดับหนึ่งด้วยนะคะที่จะเห็นความความคิดความรู้สึกหรือนิสัยที่แท้จริงนะคะเออหลังจากการได้เห็นแล้วก็พฤติกรรมแบบนั้นซ้ำๆอะไรเงี้ยพอจะรู้รับรู้ได้ว่าเป็นคนแบบนี้เป็นคนแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ของคุณการที่มันแบบว่าแตกต่างกันจนเกินไปในเวลาแค่สั้นๆอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็เขาไม่ได้สนิทกับคุณมากพอที่จะแบบวิเคราะห์อะไรขนาดนั้นหรือถ้าถ้าแบบเริ่มสนิทแล้วก็ยังยังยังไม่ได้อยู่ดี <chuckles> ยังไม่ได้อยู่ดียังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงเวลาอ๋อโอเคสำหรับกองนี้นะคะบางคนอะโอเคสำหรับบางคนที่คุยกันอยู่นะคะเรารู้สึกว่าเขาจำเป็นที่จะต้องใช้เวลาอีกหน่อยนะคะถึงจะแบบเข้าใจความเป็นคุณนะคะบางทีคุณอาจจะแบบว่านิสัย หรือยังอย่าดังลูกเขาต้องใช้เวลาอีกหน่อยในการวิเคราะห์นิสัยความเป็นคุณนะคะหรือไม่ก็รอให้คุณเข้าหาเขานะคะแล้วก็แล้วก็แสดงออกมากขึ้นบอกเขาว่าคุณเป็นคนยังไงนะคะเขาถึงจะกล้าเข้าหาเนาะเพราะว่าตอนนี้พอเขาแบบวิเคราะห์คุณไม่ออกอะเขาก็ไม่กล้าเข้าหาคุณนะคะเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้มันดีที่สุดอะไรอย่างงี้นะคะมันต้องใช้เวลานะคะเออถ้าคุณอยากลดขั้นตอนระหว่างนี้นะเขาก็เป็นคนที่คุณแบบสนใจอยู่นะคะให้คุณแบบว่าแสดงออกความเป็นคุณมากขึ้นนะแบบตัวตนที่แท้จริงเลยไม่ว่าสถานการณ์ไหนก็ตามนะคะก็อ่าเหมือนทำให้เขารู้เขาจะได้วางตัวถูกแล้วก็เข้าหาคุณได้นะคะรู้ว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไรเขาจะได้แบบไม่ไม่ต้องเก้ออะไรอย่างงี้นะคะแบบลดความรุนแรงในการในการผิดหวังลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาอาจจะเป็นคนกลัวที่กลัวกลัวความความผิดหวังก็ได้นะคะถ้าเขาเห็นแบบตัวตนของคุณที่ ชัดเจนมากขึ้นก็จะลดความกลัวตรงนั้นลงนะคะ แล้วเขาก็จะกล้าเข้าหาคุณมากขึ้นนะคะ King of Wands นะคะ อ่ะเรารู้สึกว่าเขาอะสังเกตคุณอยู่แบบอย่างใกล้ชิดมากๆ ถึงคุณจะไม่รู้ว่าเขาสังเกตแต่เขาสังเกตคุณทุกรายละเอียดเลยนะคะ แล้วก็แบบยังไม่ได้อะไรมากนะคะเออแต่ว่าถ้าคุณเป็นคนเปิดเผยไปเองด้วยตัวเองอะมันจะทำให้ <laughs> ชีวิตเขาง่ายขึ้นมากนะคะ <laughs> ก็ลองดูนะว่าคนเป็นเขาเป็นคนที่คุณสนใจไหม แล้วก็อยากจะเปิดเผยความเป็นตัวเองไหมนะคะ เพราะบางทีการที่เราทำงานหรือทำอะไรแบบกับคนไม่สนิทอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ไม่กล้าแบบบอกอะไรมากเนาะ เพราะว่าแบบเออมันก็แล้วแต่ความเป็นส่วนตัวความปลอดภัย ความรู้สึกของแต่ละคนด้วยเนาะ โอเคลองดู Children นะคะ เอ้ย <laughs> ได้ยินแบบมาก่อนเลยว่าเขาอยากมีลูกกับคุณน่ะดูคุณเป็นคนน่าสนใจ ดูคุณเป็นคนที่เขาแก้ปัญหาไม่ตกนะคะ เขาคิดว่าถ้าได้เป็นครอบครัวกับคุณแล้วอะจะจะเป็นความรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยนะคะ แล้วแบบทุกวันน่ะ ทุกวันน่าจะเป็นวันที่ <laughs> ไม่ซ้ำเดิมนะคะ เพราะคุณแบบว่าเหมือนเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะแบบเขาเดาทางไม่ถูกอะน่าน่าสนน่าสนใจ และถ้าได้มีลูกกับคุณน่ะ ลูกของคุณจะเป็นแบบไหนอะไรเงี้ย <laughs> เออ ใบนี้อาจจะแตกต่างกับทางเชื้อชาติด้วยก็ได้นะคะ เชื้อชาติศาสนาอะไรเงี้ย แล้วเขาก็แบบสงสัยว่าคนที่มีความคิดแบบคุณน่ะ ถ้าเป็นครอบครัวเดียวกับเขาแล้วอะ แล้วมีลูกกันแล้วอะ จะเป็นยังไง เออ มันน่าคิดนะอะไรเงี้ยนะคะ โอเค High Priestess <laughs> ลึกลับนะคะ คุณเป็นคนลึกลับมาก คุณอาจจะเป็นคนมีเซนส์ด้วยก็ได้ แล้วก็คุณเป็นคนรู้ว่าตอนนี้ควรนิ่ง ตอนเนี้ยควรฟาด ตอนเนี้ยควรทำงานจริงจังตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็ทำทุกอย่างตามสัญชาตญาณที่มันบอกคุณนะคะว่าคุณควรจะทำยังไงนะคะ คุณก็เลยแบบว่าไม่ได้มีตัวตนที่ชัดเจนในสายตาเขามากนะคะ เพราะคุณแบบจะทำเมื่อที่คุณต้องทำเท่านั้นอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยแบบพอไม่ได้แสดงออกถึงความเป็นตัวเองมากๆเขาก็แบบอืมอึดอัดแบบฉันอยากรู้ฉันอยากรู้อะไรอย่างงี้นะคะเหมือนเป็นปริศนาที่ต้องไขให้ได้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเกม puzzle <laughs> เกมหนึ่งอะไรอย่างงี้นะคะโอเคค่ะตัวตนในสายตาของเขานะคะ ก็คือเป็นคนลึกลับเป็นคนที่เอ่อมีหลายด้านนะคะ เป็นคนที่ไขไม่ออก เป็นคนที่ดูดูมุ่งมั่นดูทำหน้าที่ของตัวเองในแต่ละช่วงเวลาได้ดีอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เขาอยากจะลองใช้ชีวิตด้วยนะคะ แล้วก็อยากมีลูกด้วย โอเคค่ะ ชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe คอมเมนต์นะคะ คนกองสามเนาะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ